สัจธรรมว่างมีครั้งที่107เรื่องเสียงและรูปลักษณ์คือวัตถุสสาร ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตาเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2564 ขอกราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ สำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่านยอมรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน เช้านี้พวกเราอยู่ในความว่างส่องแสงให้ซึ่งกัน ชีวิตคนเราต้องศึกษารากฐานของชีวิต อนันตชาติมาพวกเราล้วนใช้จิตใจวัตถุ อะไรเรียกว่าจิตใจวัตถุ รูปลักษณ์ที่จำได้ล้วนคือวัตถุสสาร ไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุดมาทุกความคิดทุกช่องว่างทุกเวลาพวกเราไม่สามารถห่างจากเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์คือวัตถุสสาร พวกเราจำไว้แน่ พวกเรามีกฎแห่งกรรมมีกรรมสนองมีเวียนว่ายมีเกิดตายเวียนเกิดเวียนตาย ปัจจัยเกิดปัจจัยดับ ก็คือใจวัตถุ พวกเราจำวัตถุยึดติดวัตถุ มีความโลภโกรธหลงในวัตถุเหล่านี้ ก่อเกิดพันธนาการอยู่ข้างในอัตตารับรู้ ดังนั้นต้องพูดเรื่องกฎแห่งกรรมให้ชัดเจนพูดให้เข้าใจ ไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุดมาพวกเราไม่สามารถออกห่างจากกฎแห่งกรรมแม้หนึ่งความคิด เสียงและรูปลักษณ์ที่อยู่ในอัตตารับรู้ เธอทำความรู้แจ้งดู เธอเพ่งพิจารณาดูเธอมองให้ทะลุปลุกโปร่งเธอมองให้แจ้งตื่นในชาตินี้มีเวลาไหนบ้างห่างจากเสียงและรูปลักษณ์นั่นเรียกว่าวัตถุสสาร ใจวัตถุมีความโลภและยึดติดกลายเป็นนิสัยความเคยชิน และอวิชชาที่มีความอยากได้วัตถุ แปดเปื้อนอยู่เป็นอนันตชาติแล้ว เพราะชีวิตคนเรามาเกิดในโลกมนุษย์ไม่มีใครมาอบรมสอนพวกเรา ครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้ที่เกี่ยวพันกับเราไม่ได้สอนพวกเรามีวิธีการใช้วัตถุอย่างแยบยลอย่างไร วัตถุให้เธอใช้เท่านั้นเอง เธอเอาไปไม่ได้ เธอยึดติดวัตถุจะเกิดเหตุต้นผลกรรมสนอง ดังนั้นทำไมพวกเราทุกชาติทุกภพอยู่ในอนิจจัง ต้องเกิดตาย ต้องเวียนว่าย บอกให้เธอไปเกิด เธอต้องไปเกิด ไม่ไปไม่ได้ บอกให้เธอไปตาย เธอต้องไปตาย ไม่ตายไม่ได้ พวกเราอยู่ในวิถีเกิดดับ อยู่ในรูปลักษณ์เกิดดับ อยู่ที่ปัจจัยเกิดปัจจัยดับ นำเอากฎแห่งกรรมไปเวียนว่าย ผันเปลี่ยน เพราะอะไร เพราะใจวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ เมล็ดพันธุ์วัตถุ ปรากฏรูปลักษณ์วัตถุ ปรากฏอย่างไร ก็คือเสียงและรูปที่พวกเราจำอยู่ในอัตตารับรู้ นั่นเรียกว่าใจวัตถุ อนันตชาติมา อารมณ์ต่างๆของเธอ สภาพจิตใจของเธอ ความคิด การกระทำทั้งปวงของเธอ ชอบเข้าใจผิด ร่ำรวย ยากจน ปัจจัยการตอบสนองทั้งปวง มีจุดไหนบ้าง สามารถห่างจากเสียงและรูปลักษณ์ได้ เพราะให้ความสำคัญกับวัตถุมากเกินไป จะเล่าเรื่องให้ฟัง มีอาวุโสท่านหนึ่ง เขามีเงินมาก มีอนาคต มีชื่อเสียง ได้รับการอุปถัมภ์จากคนมากมาย มีคนสนับสนุนเขามาก เขาได้เก็บสะสมวัตถุสิ่งของมากมาย เช่น ทรัพย์สินเงินทอง เพชรนิลจินดา มีคนมอบให้เขามากมาย เขาขี้เหนียว ไม่ยอมให้คนอื่น ตัวเองเก็บเอาไว้หมด เวลาผ่านไป วันหนึ่ง เขาใกล้จะตาย แก่แล้ว ใกล้หมดอายุขัยแล้ว เขาเอาวัตถุสิ่งของที่สะสมไว้ทิ้งออกนอกบ้าน ทิ้งไปบ่นไปว่า ฉันถูกสิ่งของเหล่านี้ทำลาย ฉันโลภมาก ฉันได้รับพิษมากมาย ฉันจำแต่สิ่งของเหล่านี้ อัตตารับรู้ในจิตญาณของเขาล้วนคือเสียงและวัตถุ เมื่อใกล้จะตายแล้วค่อยมาทิ้งก็สายไปแล้ว ควรละทิ้งตั้งแต่ต้นแล้ว ต้องปลงได้ แต่กลับสะสมทรัพย์สมบัติมากมาย หมดลมหายใจแล้วจะเอาไปไหน คนเราตายแล้วไม่สามารถเอาสิ่งของติดตัวไปได้ เป็นสิ่งที่เกินความจำเป็น ดังนั้นจิตใจวัตถุน่ากลัวมาก บางคนเวลาจะแต่งงานต้องถามฝ่ายชาย เดือนหนึ่งหาเงินได้เท่าไหร่ ซื้อบ้านบ้างไหม มีรถไหม จิตใจให้ความสำคัญกับวัตถุมาก เป็นเช่นนี้จะอยู่อย่างสงบสุขได้อย่างไร เป็นคนที่อยู่กับสภาพจริงเช่นนี้ ขี้เหนียวตระหนี่ มองเงินทองเป็นพระเจ้า เอาเงินทองเป็นชีวิต เป็นเช่นนี้แล้วจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร จะกลมสมบูรณ์ได้อย่างไร จะอยู่สบายมีความสุขได้อย่างไร เธอดูเขามีการศึกษาสูง มีความสามารถมาก อนาคตรุ่งโรจน์แน่ อนาคตรุ่งโรจน์อย่างไร ปัจจุบันขณะทุกวินาที ทุกนาที ชีวิตอนิจจัง บอกให้เธอตายก็ต้องตาย บอกให้เธอฝังก็ต้องฝัง พวกเราอยากกอดโลงศพ กอดโกศอัฐิ หรือต้องการธรรมกายแยบยล พวกเราจะแจ้งเห็นญาณตน หรือจะแจ้งเห็นจิตใจ เห็นจิตใจก็คือโลงศพ แจ้งเห็นญาณตนก็คือธรรมกายแยบยล แจ้งเห็นญาณตนจึงเป็นนิรันดร์ไม่ดับสูญ ว่างแท้แยบยลมี ไม่เกิดไม่ดับ ลักษณะที่แท้จริงไร้ลักษณะ แจ้งเห็นญาณตนต้องมีไม่มี เธอเข้าไม่ถึงมีไม่มี ไม่สามารถแจ้งเห็นญาณตน เป็นแจ้งเห็นจิตใจ เป็นจิตใจวัตถุ อะไรคือจิตใจวัตถุ ทุกขณะจิตล้วนคือวัตถุ สภาวะของเธอเพื่อวัตถุ เธอจะเอาของส่วนรวมเป็นส่วนตัว หลักธรรมสากล วิถีสากล รูปลักษณ์สากล เป็นแก่นเดียวกัน ก็จะกลายเป็นหลักธรรมส่วนตัว วิถีส่วนตัว รูปลักษณ์ส่วนตัว กลายเป็นส่วนบุคคลไป เธอก็เห็นแก่ตัวแล้ว ต้องจมอยู่ในเมล็ดพันธุ์เวียนว่าย จะมีอนาคตสดใสรุ่งโรจน์ไร้ขอบเขตได้อย่างไร อนาคตย้ายบ้านทุกเวลา เวียนว่ายอยู่ตลอด ไปเกิดเป็นชาย เป็นหญิง เป็นสัตว์ จะมีอนาคตไร้ขอบเขตอย่างไร เธอไม่ได้คิดถึงเบื้องหลังของรักแท้คืออะไร จิตใจวัตถุทำให้คนหลง แต่ก่อนข้าพเจ้าไปประเทศฮ่องกง ไปหาซื้อหยก ไปตลาดขายหยก ไปเลือกหยก ข้าพเจ้าหลงไหลในหยกมาก นั่งยองๆอยู่ในซอย เลือกหยกอยู่ครึ่งวันไม่ได้สักชิ้น นั่นเรียกว่าลุ่มหลง หลงอยู่ในรูปลักษณ์วัตถุ ข้าพเจ้าเกิดความรู้แจ้ง รู้สึกว่าตัวเองเดินผิดทาง ใช้ใจผิด พวกเราทำงานหาเงินเป็นเรื่องสมควร หาเงินเพื่อดำรงชีวิต เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด หาเงินเพื่อผันเปลี่ยนเป็นบุญกุศล ผันวิบากกรรมให้หมดไป ผันรักแท้ของพวกเรากลับคืนมา เพื่อให้ฐานะการเงินสมบูรณ์ ให้ฉันดี ให้ทุกคนดี ไม่ใช่เอามาเก็บกองไว้ ฐานะการเงินเธอดีมากแล้ว เธอไม่เอามาใช้ เธอไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ คนอื่นไม่มีเงินใช้สัก1 บาท ส่วนเธอเก็บสะสมไว้ก่ายกองมากมาย คนเราน่าเวทนา มีความโลภมาก เธอมีเงินทองมากมายนับไม่ถ้วน เธอยังคิดจะเอาของเขาอีก เอามาเป็นของเธอ มียิ่งมากยิ่งดี ไม่มีความเมตตากรุณา เธอไม่มีจิตใจที่กลมสมบูรณ์ ไม่มีจิตเมตตาให้ทุกคนดี คิดถึงแต่ตนเอง นี่เรียกว่าจิตใจวัตถุ วัตถุก็คือเสียงและรูปลักษณ์ ปั่นจนจิตใจข้างในวุ่นวาย ยุ่งเหยิง ข้างในดำมืด เหมือนมดแมลงวัน มาควบคุมชะตากรรม และประวัติเกิดตายของพวกเรา องค์เดิมทุกท่าน ขอให้อยู่ดีก็พอ ให้เป็นธรรมชาติ มีอาหารกิน มีเสื้อผ้าใส่ก็ดีแล้ว ใจสงบ ไม่หิวตายก็ดีแล้ว ปลอดภัยก็ดีแล้ว รู้จักพอ แต่จิตใจวัตถุไม่เคยพอ ถ้ารู้จักพอ เธอก็ยอดเยี่ยม เธอก็อยู่เหนือฟ้า เธอก็เป็นคนเหนือคน เพราะฉันพอใจกับเงินที่ฉันมีอยู่ ไม่ไล่ตามหาเงินไม่หยุด ไม่รู้จักพอ เหมือนงูกลืนช้าง นี่เรียกว่าจิตใจวัตถุ ทุกขณะจิต อัตตารับรู้ จิตใจนั้นล้วนคือวัตถุ ดังนั้นที่จำอยู่ในใจทั้งหมดคือวัตถุ เธอรู้หรือเปล่า วัตถุมีให้ใจเธอใช้เท่านั้น ไม่ใช่ให้เธอครอบครอง เพราะจิตใจวัตถุก่อให้สภาพจิตใจของเธอเกิดการเปลี่ยนแปลงนานาประการ ทำให้ทุกข์ กลัดกลุ้ม ต่อสู้ แย่งชิง ยุ่งเหยิงกวนใจ บุญคุณความแค้น รักพยาบาท โกรธ กังวล ความโลภ โกรธ หลงของเธอ ความหึงหวง อิจฉาริษยาของเธอ ล้วนมาจากใจวัตถุทั้งนั้น เธอตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ ล้วนเพราะใจวัตถุมากวนใจเธอ เธอไม่สามารถเปลี่ยนใจวัตถุ ให้เป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ที่มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เพราะจิตใจวัตถุนั้น ภายนอกเป็นวัตถุ ภายในจำรูปลักษณ์ก็คือเสียงและรูป วัตถุเป็นมีไม่มี ไม่มีความคิด เคลื่อนไหวไม่เป็น ดังนั้นพวกเราไม่คุ้มเลย วันๆทำเพื่อวัตถุ จนต้องถูกเผาถูกฝัง เน่าเหม็น รับกรรมสนองไม่จบสิ้น เกิดตายพเนจร ย้ายบ้านอยู่ตลอด เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เพราะใจไม่เกิดดับ ญาณตนก็ไม่เกิดดับ คนในโลกนี้ สิ่งที่คิดล้วนคือวัตถุ วัตถุที่คิดมีอยู่3อย่าง ได้แก่ เงินทอง อำนาจ ความรัก สิ่งเหล่านี้ล้วนคือเสียงและรูปลักษณ์ ข้างในมีการแปลเปลี่ยน พวกเราควรให้3อย่างนี้ ค่อยๆกลับสู่สภาพดั้งเดิม มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ให้เป็นธรรมชาติ ให้มันสวยงามบริบูรณ์ กลับสู่แจ้งเห็นญาณ พวกเราต้องแจ้งเห็นญาณ ต้องกลับสู่ว่างแท้แยบยลมี รูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ นั่นจึงยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเป็นจิตใจวัตถุ ต้องมีช่วงเกิดตาย ต้องเกิดดับทุกเวลา ตายจากโลกมนุษย์ไปทุกเวลา รับกรรมตอบสนองทุกเวลา วัตถุคือเสียงและรูปลักษณ์เป็นมีไม่มี พวกเราได้ยินเสียงรู้ก็พอ อย่าเก็บไว้มาทรมานตนเอง ไม่เก็บมาเป็นทุกข์อยู่ในใจเด็ดขาด ไม่ว่าเสียงนั้นจะน่าฟังหรือไม่น่าฟัง ล้วนคือมีไม่มี ให้มันสมดุล ให้กลมสมบูรณ์ รู้ก็พอแล้ว พุทธะไม่มีว่าเสียงนี้น่าฟังหรือไม่น่าฟัง พุทธะไม่มีโกรธแค้น พุทธะไม่มีใจวัตถุ พุทธะทุกที่กลมสมบูรณ์ ทุกที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ขนาดที่จำให้เป็นมีไม่มี มีไม่มีก็ยังอยู่ ไม่ได้หายไป เป็นแยบยลมี ถ้าขนาดที่จำเป็นความมี ก็มีกฎแห่งกรรมไม่สิ้นสุด กฎแห่งกรรมยิ่งมากขึ้น คนมาเกิดในโลกนี้ เอาได้กฎแห่งกรรม แล้วนำพากฎแห่งกรรมไปเวียนว่าย เพราะใจวัตถุ สิ่งที่ยุติธรรมที่สุด ยาวนานที่สุดก็คือกฎแห่งกรรม มันไม่ห่างจากเธอเลยสักก้าวหนึ่ง ติดตามเธอตลอดเวลา เพราะความคิดการกระทำของเธอถูกจำไว้ จำเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์จะมีไม่มีได้ พฤติกรรมของเธอต้องดีงาม ถูกต้อง อยู่ในศีลธรรม มีคุณธรรมเที่ยงตรง จึงได้เสียงและรูปลักษณ์ที่มีไม่มี เพราะฉะนั้นพวกเรารับธรรมะแล้ว ก็คือต้องเอาหลักแท้มีไม่มีว่างไม่ว่างของหลักธรรมสากล พวกเรารู้ก่อนแล้วค่อยๆไปบรรลุ ดังนั้นจึงเรียกว่าค้นเจอพุทธญาณ เข้าใจพุทธญาณ แจ้งเห็นพุทธญาณ เก็บงานสมบูรณ์ ทุกท่านต้องรู้แจ้ง ถ้าเธอรู้สึกไม่สบายใจ อารมณ์ความรู้สึกแย่ แสดงว่าเธอถูกเสียงและรูปลักษณ์กระทบรบกวนแล้ว ต้องรีบผันเป็นมีไม่มี ท่ามกลางขั้นตอนการผัน เธอต้องยอมรับผิด สำนึกขอขมา ต้องไปโปรดคน ต้องฟังธรรมะ จะช่วยผันได้เร็วขึ้น เพราะโปรดคนต้องพูดธรรมะ และเมื่อเธอจะรับผิด ต้องรับผิดกับตัวฉันในญาณตนจึงจะได้ผล ไม่ใช่ต่อตัวฉันที่เคลื่อนไหวไม่เป็น วัตถุให้เราใช้แยบยล ถ้าเธอยุ่งวุ่นวายไม่ว่างกับวัตถุ เธอเป็นแค่ปุถุชน อย่าเอาชีวิตไปหลงกับวัตถุ ใช้ชีวิตผิด ไม่ได้เดินหนทางว่างแท้แยบยลมี ไปเดินหนทางเสียงและรูปลักษณ์ ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ปลอม ดังนั้น วันนี้หากพูดไม่สมบูรณ์ มีเสียมารยาท หรือมีส่วนที่ไม่เคารพต่อทุกท่าน โปรดให้อภัยและยกโทษ สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ทุกท่านต้องมีความสุข มีรอยยิ้ม หมั่นหัวเราะ ต้องมองเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่ง ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง ซึ่งเป็นลักษณ์แท้ของพวกเรา